สบายดี มื้อนี้อยู่กับซอง Dor Ra Te ก็ขอโทษขออภัยที่ว่าห่างหายไปโดนเป็นเวลา 1 เดือนเต็มๆเนาะเพราะว่าทางส่วนของข้อยเนาะไป เฮ็ดเหือไฟเพื่อเข้าประกวดเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้เบิ่งเนาะ นี่เอาเข้าประกวดภายในงานเนาะเพื่อจะไปชิงรางวัลเอาอันดับที่ 1เนาะนี่ก็เฮ็ดสุดความสามารถแล้วเนาะก็ได้ที่ 11 ไปก็ อยากแบบจะเสียใจหน่อยหนึ่งเนาะว่าแบบ เฮาก็เฮ็ดความสามารถแล้วแต่ก็ บ่เป็นหยังเนาะปีหน้าก็เอาใหม่ได้ที่แบบ บ่มีเวลาที่จะมาลงคลิปเนาะเพราะว่าก็ย้อนไปแปลงเหือไฟเพื่อเข้าประกวดภายในเมืองหลวงพระบางหรือว่าแขวงหลวงพระบางนี่เนาะเพราะว่าจะแข่งขันกัน เป็น มื้อไหลเหือไฟ ของลาวเนาะจะเป็นวันที่ 18 หรือว่า ถัดออกจากมื้อออกพรรษาเนาะวันที่ 17 วันที่ 18 จะเป็นมื้อลอยกระทง มื้อลอยกระทงก็จะเป็นงานหนึ่งที่ว่าหลวงพระบางจัดขึ้นเนาะจะเป็น งานบุญไหลเหือไฟที่ เป็นบุญประเพณีที่ว่าภายในตัวเมืองหลวงพระบาง มีมาเป็นเวลาโดนแล้วเนาะฮอด 30 40 ปี 50 ปีแล้วเนาะเป็นเวลาโดนแล้ว ก็เลยบ่มีเวลาจะถ่ายคลิปเลยหน้าที่ว่าจะถ่ายแบบเป็นอัน story แบบจะให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่าการเฮ็ดเหือไฟของพวกเรามันเป็นแนวใดแต่ บ่ทันได้ถ่ายเลย เวียกมันหลายเกินไป อีจับกล้องขึ้นมาถ่ายก็สะพัดว่าบ่มีคนช่วยเวียกกันสินะแล้วก็เลยบ่ทันได้ถ่ายมีแต่จะได้เอารูปที่ว่าตอนที่เฮ็ดสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เข้าเรื่องกันเลยมื้อนี้ก็จะมา reaction เพลงเนาะตาม FC เข้ามา จะเป็นเพลงของมินตราอินทิรา อ่านถูกบ่เนี่ย <laughs> มินตราอินทิรา เป็นเพลงชื่อว่า ว่าว ว่าว ว่าวหรือว่า <laughs> ว่าว ว่าวว่าว เว้าถึกบ่ผิดก็ขอโทษขออภัยอ่านบ่ค่อยถูก เพลงนี้ก็ปล่อยออกมาเป็นเวลาฮอดโอ้ก็ฮอดปีแล้วเนาะเป็น 8 เดือนเนาะ แต่ข้าพเจ้าก็แบบบ่ได้ที่จะแบบมา reaction เพลงนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นเลยเนาะยอดวิวตอนนี้ของเพลงนี้ก็ โอ้ ฮอด 50 ล้านแล้วตอนนี้ เป็นเวลา 8 เดือน สุดจัดแน่ๆเพลงนี้ ของแท้ อ่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะผู้ใดที่ผ่านเข้ามาฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามไว้เพื่อจะบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆของพวกเรา จากนั้นเราไปฟังเพลงเพราะๆกันเลย Let's go. อ๋อผู้เสื้อฟ้านี่น่าจะแม่นแบบเป็น นางเอกของ MV นี้ เปิดร้าน น่าจะเป็นร้านเสริมสวยเลย
เฮ้ย ส่งไหนดีคะคุณลูกค้า
อ๋อ เป็นร้านตัดผม เอาง่ายๆซะ <chuckles>
ผิดที่ฉันไปหลงรักเธอ ผิดที่เธอมีใจให้ฉัน ผิดที่เราสองคนรักกัน แต่เธอนั้นยังมีเจ้า
อืม คุณพี่นักร้องสวยมาก
เธอคือรักที่ลมพัดมา ช่วงเวลาแค่เพียงสั้นๆ อีกไม่นานก็ต้องเลิกกัน กับความรักที่ไม่มีวันจะได้
<chuckles> จากลูกค้าเดี๋ยวนี้ก็เริ่มแบบ เป็น <laughs> คนฮักกันละจังหวะนี้
ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นเหมือนว่าวกระดาษขึ้นมาสูงก็เลยลำบาก เริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอย
คักขนาดเลยท่อนฮุกนี่
จึงลอยลงไป ตอนนี้ดูเหมือนมีความสุขแต่ก็รู้สักวันคงเจ็บ ไม่ยับยั้งชั่งใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรไม่มีทาง
จะเป็นลูกค้าแบบ มาตัดผมหรือว่ามา ซักรีดซักเครื่องนั่นแหละแบบจ้างบ่แม่นจ้างเนาะเขาจะเอิ้นว่าอันนั้นแหละ ก็ได้ตกหลุมรักกัน
ให้ทำเช่นไรปล่อยไปตามหัวใจทั้งๆที่รู้ไม่มีจุดหมายอยู่กับรักที่เป็นดังความฝันรอคอยวันแตกสลายเมื่อสายลมหมดฉันก็ตกลงมาตาย
อื้อหือ หวานไม่เหมือนใครเลยนะครับเนี่ย <laughs> เมื่อกี้เห็นภาพแบบโทรศัพท์ แบบมีคนโทรเข้าหรือว่า ทางฝ่ายผู้ชายจะมีแฟนแล้วติ
ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นเหมือนว่าวกระดาษ ขึ้นมาสูงก็เลยลำบาก เริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยว่าวตัวน้อยจึงลอยล่องไป ตอนนี้ดูมันมีความสุข
รู้สึกว่าโล่งอกเลยได้ฟังเพลงนี้แล้ว
ไม่ยับยั้งชั่งใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไร ไม่มีทางที่ย้อนให้ฉันกลับไปเริ่มใหม่ ถึงวันที่ต้องเจ็บ ฉันต้องทนให้ได้ ผิดจริงๆก็รู้
อ๋อ
ตัดใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไร ปล่อยไปตามหัวใจทั้งที่รู้ไม่มีจุดหมาย อยู่กับรักที่เป็นดังความฝัน รอคอยวันแตกสลายเมื่อสายลมหมด ฉันก็ตกลงมาตาย ว่าตัวน้อยที่ลอยสู่ความฝัน รอคอยวันแตกสลายเมื่อสายลมหมด สุดท้ายก็ตกลงมาตาย ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไร ไม่มีทางที่ย้อนให้ฉันกลับไปเริ่มใหม่ ถึงวันที่ต้องเจ็บ ฉันต้องทนให้ได้ ผิดจริงๆก็รู้แต่ไม่ยอมตัดใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไร ปล่อยไปตามหัวใจทั้งที่รู้ไม่มีจุดหมาย อยู่กับรักที่เป็นดังความฝัน รอคอยวันแตกสลายเมื่อสายลมหมด ฉันก็ตกลงมาตาย
ก็จบไปแล้วเนาะเป็นเพลงของว่าว ว่าว ว่าว <laughs> อ่านภาษาไทยบ่ค่อยออกเนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆถ้าเอิ้นว่าผิดเนาะอ่านผิดอ่านผิดลงเอาง่ายๆเนาะเนื้อเพลงนี้ ตอนแรกๆข้อยก็คิดว่าแบบ จะจบแบบสวยงามแบบได้ สมหวังกันแต่ เบิ่งจากใน MV เนาะตอนที่ว่านั่งอยู่ในรถเนาะนั่งอยู่ในรถแบบกำลังจะแบบ เข้าแบบ สวีทเนี่ย <laughs> กำลังเข้าได้เข้าเข็มเนาะประมาณนี้ เข้าได้เข้าเข็มแล้วแต่ว่า เห็นโทรศัพท์ของฝ่ายทางผู้ชาย มี สายโทรเข้า ก็เลยแบบอ๋อ ฝ่ายผู้ชายนั่นน่ะมีแฟนแล้วแต่ว่า ทางฝ่ายของผู้หญิงนางเอกของเราก็ แบบเอาตามเนื้อเพลงเนาะแบบ ได้ตกหลุมรักไปแล้วก็แบบบ่ฮู้จะเฮ็ดแนวใด แต่เราก็ต้องยอมรับให้ได้เนาะก็เพราะว่าเราได้ตกหลุมรักไปแล้วถึงฝ่ายตรงข้ามจะมีแฟนแต่เรารักไปแล้วนี่ให้เฮ็ดแนวใดเนาะก็คือแบบข้อยมักผู้สาวคนหนึ่ง ที่ว่าเลามีแฟนแล้วแต่ข้อยแบบ มักเลาแรงแล้วเลาสัมผัสว่าแบบ ก็รู้สึกว่ามีใจให้ข้อยคือกันแต่ข้อยบ่รู้ว่าเลามีแฟนจนแบบไปเล่นไปกินไปเที่ยวนำกันจนว่ามีความรู้สึกดีๆต่อกันแล้วข้อยมารู้นำหลังว่า เลามีแฟนแล้วแต่มื้อนั้นน่ะแบบ มื้อไปเล่น ที่ว่าข้อยไปกินข้าวแล้ว ดันไปเจอ เลากับแฟนเลาไปกินข้าวที่ร้านอาหารเดียวกันความรู้สึกก็เจ็บ แต่ว่าก็ต้องอดทนเอาให้ได้เพราะว่าเรารักไปแล้ว เป็นแนวใดทุกคน เพลงว่าว มินตราอินทิรา สำหรับข้อยจะให้คะแนนเนาะเป็นประมาณถ้า10เต็ม10ข้อยให้10เต็ม10ไปเลยเพลงนี้นะ รับประกันม่วนแน่นอน ผู้ใดที่อยากฟังก็สามารถกดเข้าไปภายใน YouTube ได้เลยเนาะพิมพ์ว่าว่าว หรือว่าพิมพ์ชื่อนักร้องไปเลยก็ได้มินตราอินทิราเนาะก็จะเห็นภายในอยู่ใน YouTube เลยเนาะ ส่วนผู้ใดที่ผ่านเข้ามาก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามไว้เพื่อจะบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆของพวกเราขอบใจหลายๆที่ว่ายังติดตามพวกเรามาถึง จะบ่มีเวลาที่จะลงคลิปเนาะ ส่วนมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย